หันหน้ามาดิ
เต่า
เต่าไหน
เต่าเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่
เอามาจากไหน
เราตรงนี้
เลือกไม่ถูกเลยเหรอเนี่ย ไหนเราจะเอาอะไร ฮะอันนี้อะไรไหนป้าจ๋าดูดิ
เป็ด
เป็ด
ใช่
ใช่เป็ดไหมเราเล่นยังไง
ยังไม่อยาก
เอาป้าจ๋าทำให้ไหม
แต่
ไหนดูดิ
ฮะ
เอ๊ะ
ยังได้
<laughs>
เฮ้ยน้องพี่ ตรงนี้จ้ะ
อะไรเฮ้ย่
ใช
เฮ้ยเดี๋ยวเช้า
เต่าเหรอ
จะเอาเหรอ
เฮ้ย ยังไงไหน นี่
บืนบืน
เฮ้ย แม่ เฮ้ยจริงวิง
ไหน
จริง
อันนี้อะไร อุ้ยอะไรวะเนี่ย
จริง
เครื่องบินเหรอ
จับได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวชนเป็ดนะ นู่นอะไรนู่นน่ะ นู่นมาใหม่นู่นน่ะ
ไป
นู่นนี่เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเรามีอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรวะ
เนาะ
เอาแล้วเล่นยังไง มันเล่นยังไง
ทำแบบนี้
หืม
หมานี้
ต้องใส่อะไรเข้าไป
เอ๊ะเอาไปเหรอ
ต้องใส่อะไรเข้าไป ลูกมันอยู่ไหนอ่ะ ต้องมีลูกด้วย
ไม่รู้
เออต้องมีลูกบาส
ไม่รู้ปลาด้วย ให้ตัวแล้ว
แล้วนี่อะไรนี่พัดลม
ให้
นี่
เว้ย ไว้
เย็นเลยเห็นไหม
เห็น เอานี่ตาจี นี่ไง
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ไม่เอาอ่ะ เอานี้จ้ะ
ไหนทำดูดิ ไอ้อ้วนทำเป็นด้วยเหรอ ทำเป็นด้วยเหรอหนูจะเอาอันไหน
เอ๊ะ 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 เอ๊ะน้อง เอ๊ะ
อันนี้เหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้ก็ไม่เอา อุ้ย ไอ้นกเหรอใช่นกไหม
ใช่ ให้น้อง นี่ เอ้ย
เนี่ยเขาเล่นเยอะเลย พอยัง ได้ยัง
ไม่พอ
หืม
ไม่พอ เฮ้ยไงอ่ะ
อะไรอีกอะไรอีก
ไงอ่ะ ไงอ่ะ
อันนี้อะไรหมูอ่ะใช่หมูไหม
มันจำไม่เป็นอ่ะ
ทำไม่เป็น
มันจ๋าจำหนูหน่อยอ่ะ
ก็หมุนนี่ <laughs> โอ้ยหล่น